สวัสดีครับ ผมนายทัศนินเพชรไฝครับ
สวัสดีครับผมนายโกศล ง้าวแก้วครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คือโจทย์ถามว่าอยากได้หลอดไฟสามดวง เพราะฉะนั้นเราต้องเอาสวิตช์มาสามตัวนะครับ เพื่อให้หลอดไฟติดสามดวงได้ แล้วหลอดไฟอีกสามดวงนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะเชื่อมสวิตช์เข้ากับสายกาวนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะเชื่อมไฟเข้าสวิตช์นะครับ ห้า โวลต์ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเชื่อมสวิตช์เข้ากับ Input นะครับ อันที่สองเชื่อมหมายเลขสี่นะ แล้วก็อันที่สามเชื่อมหมายเลขสามครับ จากนั้นนะครับ เราจะเชื่อม เอ่อ หลอดไฟนะครับ เชื่อมเข้ากับสายกาวนะครับ จากตัวอย่างนะครับ มันจะมีสาย เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ เอ้ย จากตัวอย่างมันจะมีตัวต้านทานนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ตัวต้านทานเนี่ย หลอดไฟมันจะจะแตกนะครับจะระเบิด แล้วเราต้องเอาตัวต้านทานมาเลยจากนั้นครับ เราจะเชื่อมหลอดไฟนะครับ เข้ากับ output นะครับ ต่อไปเราจะไปดูที่โค้ดนะครับ
และในส่วนถัดมานะครับ คือส่วนของโค้ดนะครับ เริ่มจากบรรทัดที่ สาม นะครับ void setup เป็นการเริ่มต้นของฟังก์ชันครับ บรรทัดถัดมานะครับ เราจะพูดแค่หลอดไฟดวงที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าหลอดไฟดวงที่สองและสามก็มีการทำงานคล้ายกันกับหลอดไฟดวงที่หนึ่งครับนะครับ pin mode สิบสาม output นะครับ คือกำหนดช่อง สิบสาม เป็น output สำหรับจ่ายไฟครับ และ pin mode ห้า input นะครับกำหนดให้ช่องที่ ห้า เป็น input สำหรับรับไฟครับ แล้วมาดูข้างล่างนะครับ void loop ครับ void loop คือฟังก์ชันการทำงานซ้ำที่ไม่รู้จบครับ บรรทัดถัดมานะครับ int volt เท่ากับ digital read ห้า ครับ อ่านค่าจากช่อง ห้า ครับ แล้วเก็บไว้ใน volt ครับ บรรทัดถัดมานะครับ if volt เท่ากับ high คือถ้า volt มีค่าเท่ากับ high นะครับ คือจะมีไฟเข้าที่ช่อง ห้า ครับ บรรทัดถัดมานะครับ digital write สิบสาม high ครับกำหนดให้ช่อง สิบสาม ปล่อยไฟครับ ก็คือไฟติดนั่นเองครับ บรรทัดถัดมาครับ delay ห้าร้อย คือหน่วงเวลา ศูนย์จุดห้า วิครับ บรรทัดถัดมานะครับ digital write สิบสาม low กำหนดให้ช่อง สิบสาม หยุดปล่อยไฟครับ ก็คือหลอดไฟดับนั่นเองครับ บรรทัดถัดมา delay ห้าร้อย ครับ ก็คือหน่วงเวลาอีก ศูนย์จุดห้า วิครับ และในสำหรับหลอดไฟดวงที่ สอง และ สาม ก็มีการทำงานที่คล้ายกันครับ เปลี่ยนแค่ค่า output และค่า input และก็ใน loop นะครับกำหนดให้ output กับ input ตรงกันเท่านั้นเองครับ และหลอดไฟก็จะทำการกระพริบซ้ำๆเรื่อยๆครับ ถ้าค่าโวลต์ยังมีค่าเท่ากับ high ครับขอบคุณครับ และเราก็มาดูในแสดงผลลัพธ์ของเรากันนะครับ นี่ครับหลอดไฟดวงที่สองและนี่หลอดไฟดวงที่สามครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ